ยะไอ้ JV สัตว์ขยะไอ้ เหี้ยมาดิดิ JV สัตว์มาดิดิมึงเอาหัวมึงมาซิสัตว์
พี่งอกพี่งอก
เปี้ยงนี่หัวมึงไอ้เหี้ย JV ขอถามด้วย JV เนี่ยมันย่อมาจากเหี้ยอะไรไว้สัตว์อ๋อ AV เป็นไงหัวหน้าแก๊ง JV โชว์บอกแล้วอย่าให้พี่โชว์เฮ้ยรถใครมันกูวิ่งตาม
ตรงนั้นมันรีไฟแล้วนะเพื่อนมันมาชุบแล้วนะที่เราไฟเมื่อกี้
ไปกลับไปปิดดิ
กูแรงจริงวะเนี่ย
มันรีไฟแล้วนะไฟแล้วนะตรงนั้นอ่ะ
อยู่เขาถั่วพี่สองคันเนี่ยของมัน
แกะก๊อตพอดีเราไฟอยู่ต้องยื้อ
กบเหลืองเนี่ยกบเหลืองเนี่ย
เอามันดียื้อไปก่อนยื้อไปก่อน
ชิโร่อยู่ไหน
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนแจ้งต่อดิ อยู่ไหนพี่ ใช่ปะหน้าบ้านมันโอเคกำลังไป
ใครถือน้ำลายอ่ะ
ไอ้ตัด
เอ็มเจขาหน้าบ้านมันหน้าบ้านมัน
โอเคเอาต่อดิเอาต่อดิ
มันหน้าบ้านหน่อยพี่
มองเอ็มเจขาวเป็นหลักเอ็มเจขาวเป็นหลัก
จะพังแล้ว
บุ้มบัมซัมโบกันไปบุ้มบัมซัมโบกันไป
เอ็มเจขาวมันจะพังแล้วมึงชนมาดิมึงชนมาดิเอ็มเจขาวมึงชนมัน
ชนกูทำไม
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่มันนัวมันนัวมันนัวไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชนนี่ชนมันต่อชนมันต่อชนมันต่อมึงบัมไปเลย
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ไม่เป็นไร
ด่ามาดิแบ็คแบ็คมึงด่ามาดิแบ็ค
พังแล้วพังแล้วพังแล้ว
พัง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  พังพังพังสวยสวยพังพังพังลงลง
โดนตามไปสอบ พวกมันตามไปเหี้ย สองกบสองนะเด้อกบสองสีเหลือง
ไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ย JV สัตว์ขยะไอ้สัตว์ เหี้ย เหี้ยไอ้ JV สัตว์ เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย JV เหี้ย สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ไอ้ JV เหี้ยแตกไอ้เหี้ย
มันแบ็คแบ็คอุ้มไปเลยแบ็คแบ็คอุ้มไปเลยแบ็คอุ้มศพนี้ไปเลยแบ็ค
คนขับตก
อยู่ทะเลหลังบ้านไอ้จุกไอ้จุกหลังบ้านมาหลังบ้านมัน
บ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เอาถุงห่อเหี้ยกันมา
ข่าวริมเลตรงไปทางค่ายทหารริมเล
มี อะไรจุกชนเนี่ย
ค่ายทหารริมเลนะพี่สองตัว
หน้าผมเลย
กลับบ้านทางเดิมกลับบ้านทางเดิม
แรงเกินเมื่อกี้ด่าเราเจวี
กูชนให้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 มันจะพังมันจะพัง
บางขึ้นไปบนจะพังแล้ว
จอดจอด
ไอ้เอ็มอยู่บ้านแป๊บซี่
อยู่ผมอยู่หมดแล้วผมครบแบรี่อยู่แป๊บนึงนะ
ต้นมันเดี๋ยวเผลอขึ้นได้
ไปแบรี่ไปแบรี่ไป
เนี่ยสี่ตัวเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาดิดิ JV สัตว์มาดิดิมึงเอาหัวมึงมาซิสัตว์
เอ้ยพี่ไม่เอาพี่งอกพี่งอกอย่า
เปี้ยงนี่หัวมึงไอ้เหี้ย JV สัตว์
ลุงซับไปลุงซับไป
ชุบไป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 มันทำอะไรมึงไม่ได้มันทำอะไรมึงไม่ได้แน่นอน
ครับลุงครับลุง
ไปขอยาวๆไอ้สัตว์ตำรวจมา
สวยสวยสวยครับคุณตำรวจงอกจะตีผมครับ
คุยมึงไอเด็กเหี้ยงอกคุยอะไรไอเด็กเหี้ยไอกระจอกคุยมึงไอเด็กเป็ดคุยมึงงอกคุยมึงไอกระจอกมึงอะหน้าเหี้ยไอเด็กเหี้ยหน้าเหี้ยคุยมึงไอเหี้ยอะไรไอเด็กกระจอกไอควายเหี้ยเสี่ยวคุยลำพังอย่างนี้มันหมาอยู่ในเสี่ยวไอกระจอกหมาไอหมาวัดไอเด็กเหี้ยปีไอกระจอกคุยไอเด็กเหี้ยขี้กลัวไอ
เหี้ยแม่งมันดีว่ะ
ไปไหนกันอ่ะ
บ้านกับบ้านมา
ตำรวจไล่เซิร์ฟเยอะนะมาหน่อยมาหน่อย
บ้านแล้ว
เหี้ยตำรวจ40 คนพ่อเพื่อไอ้สัตว์
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อุ้ย
รอสองรอสาม
ใช่หน้าขาวเลยพวกมันวะหรือว่าพวกใครวะ
สาม
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่พี่
เอาเข้ามาในบ้านหน่อยเยี่ยตำรวจบุกตำรวจบุก
กำลังกลับพี่กำลังกลับพี่
หน้าบ้านมันมีประมาณ3ตัวนะ
เขาถามด้วย JV เนี่ยมันย่อมาจากเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
มาหน่อยมาหน่อย
ไปบ้านพี่
บ้าน
อ๋อ AV
เอาดิเข้าไปเอาดิตำรวจในบ้านอ่ะ
เราไฟอยู่
น้อยตำรวจพี่หน่อยโทษพี่ ยิงตำรวจดิยิงตำรวจดิกูชนให้กูชนให้มึงยิงตำรวจดิ ไป
ไม่ออกอ่ะ
โจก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 
ไม่ต้องบวกก็ได้นะ
ออกแล้ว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 บวกได้บวกได้บวกเลยบวกเลย เชี่ยกูอยากมีมาเชว่ะไอสัตว์ เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเชบวก5ดีกว่า
ตายแล้วครับลุง
ตายไปไล่สัตว์ สมชื่อตายจริง สมพรปากเลย ปนเลยแล้วกันปนได้ปะวะ เฮ้ยปนได้ปะ ไอ้แล็บมึงลงมาสิสัตว์ เฮ้ยปนได้ปะ
ไม่ได้ลุงกับ
มึงลงมาสิเฮีย มึงลงมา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  มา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 ปล่อยกูเองกูโชว์เองไอสัตว์แล้วปะ
ตึงจัดตึงจัดตึงจัด ไม่ไหวอยู่แล้วไม่ไหวอยู่แล้วพี่แล้วไม่ไหวอยู่แล้วอะไรไม่ไหวแตก แตกชัวแตกชัวร์
อะไรแล้วไอ้เฮียต่อให้กูหายไปนานฝีมือกูก็อยู่นะไอ้สัตว์ เป็นไงหัวหน้าแก๊ง JV โชว์ บอกแล้ว อย่าให้พี่โชว์
บ้านเลยมาตรงสะพานตรงสะพานตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุดสี่ตัว
สะพานพี่บังมาผมอยู่พี่บังผมอยู่
สะพานค่ายทหารพี่จุกโดนไล่นะ
เฮ้ยเล่นได้ตำรวจอ่ะเล่นได้ตำรวจเล่นได้ เล่นได้เล่นได้
เอาดิเอาดิเอาหน่อยเอาดิ
ใครมีดพอใครมีดพอ
มียากันด้วยกูปะมียากันปะ
ลุงเปล่าแล้วครับลุง
1187 1187เถอะ ใหญ่มันชุบตัวตรงนู้นนะใหญ่มันชุบมันลงมาชุบมันลงมาชุบใหญ่มันชุบใหญ่มันชุบมันลงไปชุบตรงนู้น มึงเห็นปะมันชุบอ่ะ อุ้ย
ชุบคนหนึ่งชุบคนหนึ่งเอาดิเนี่ย
ชุบแล้วชุบแล้วอุ้ยชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ตำรวจได้ reset นะเว้ยอย่าให้ตำรวจได้ reset นะ ไปเล่นดิไปเล่นดิสวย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  หลังบ้านมีปะมี
ใครยิงวะ
ตาย ผมล้มผมล้มพี่เลพี่เลมีที่ชุบแบ่งไหมพี่
ขบวนตำรวจมา
เออเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้เหี้ยมึงเอารถขวางไว้ตรงนี้กูเล่นยังไงเนี่ย เปี้ยง
เอา
เฮ้ยโอเคสัตว์
ปล่อยนะครับปล่อยนะปล่อยนะ
ถ่ายเอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยมึงอย่าแย่งกันชุบสิ
ชุบยังชุบได้ชุบได้
ไอ้เหี้ยมึงเปลี่ยนทรงผมเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
นินจานารุโตะ
โอเคโดนชุบนั่นน่ะแล้วโดนชุบรัวๆเนี่ย
ฝันไป
จะตายด้วยมึงไอ้สัตว์ มาเล่นในบ้าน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  โอเคสัตว์
ตามมัน ใคร เฮ้ยลุงลุงลุงเดี๋ยวไปชุบลมเดี๋ยวไปชุบลุงเดี๋ยวไปชุบลุง โอ้ยใจเย็นดิ
ไม่ตายเพราะมึงไม่ตายเพราะตำรวจก็ตายเพราะเพื่อนนี่แหละไอ้เหี้ย
ตำรวจอย่างเยอะกูชุบเนิร์กกูชุบเนิร์กโอ้ยแบ็คเลยชุบเนิร์กนะ
ในบ้านพี่ในบ้าน
เยอะว่ะตำรวจเยอะ
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ผมออกบ้านแล้วครับตำรวจไม่เอาแล้วครับผม ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นแล้วครับผมกลับยอมผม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 ยอม ผมยอมแล้วตำรวจไม่เอาครับผมยกมือยอมนะผมยอมนะผมไม่เล่นแล้วนะ ผมไม่เล่นนะตำรวจผมยอมแล้วผมยอมแล้วไม่เล่นไม่เล่นกลับบ้านกลับบ้าน ชุบผมไม่ได้ชุบครับพี่ผมไม่เล่นแล้วพี่ พี่ผมไม่ ลุงเตือนครับลุงเตือนลุงเตือนลุงเตือนครับผมไปเล่นแล้วครับพี่ ไปแล้วไอ้เหี้ยออกบ้านแล้วไอ้สัตว์ ไปแล้วครับพี่ผมไปแล้วพี่ออกบ้านแล้วพี่ ไปแล้วพี่พี่ชาย พี่ยิงผมทำไมอ่ะ
สวยครับลุง
อยู่ข้างใน เปิดแล้ว
หนึ่งเข้าไปหนึ่งเข้าไปหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ สวยไอ้เหี้ยสวยจัดมึงเข้าไปชุบปะน่ะ ไอ้เหี้ยเข้าไปชุบข้างในเหรอโคตรโหดอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรโหดอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
มองไม่เห็นหรอก พูดจริง
อุ้ย โอเค เหี้ยแล้ว เฮ้ยอย่ายิงดิสัตว์อย่ายิงดิแล็บอย่ายิงดิไอ้เหี้ย
แต่ทีผมเยอะ แต่แก่ ขึ้นมาชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนสลบข้างบนคนนึง
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อันนี้ก็เสมอกัน1-1ชุบยังคนนี้ชุบยังชุบเจทียัง ชุบแล้วชุบแล้ว
ไอ้เหี้ยตำรวจมันเยอะจริงนะไอ้สัตว์ โคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย
เคลียร์แล้วช่วยห่อไปให้หมอเลย
เยอะจริงไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยอ่ะ
ให้หมอเลย
เคลียร์ยัง เคลียร์แล้วช่วยห่อไปให้หมอหน่อย ขอไป
ทำไมกูไม่มาหลายวันทำไมคิวมัน150คิวเลยวะอ๋อมันรับไวลิสนี่หว่า
ป้า JK แหละตำรวจช่วยกันห่อ JK ให้หมอเขาหน่อยไป จะได้ไม่เสียเวลาเขา
ส่วนเรื่องในวันนี้ผมยังไม่รู้เลยครับต้องรออัปเดตว่ามันเรื่องมันเกิดขึ้นเพราะอะไร <coughs> ทำไมเล่นกันเยอะจัง150ใบ แต่ต้องเคลียร์คนให้มันไอเนี่ยใครมันไม่มาบ้างนู่นนี่นั่นอีกอะผมว่ามีปัญหาเรื่องไม่มาแน่นอน 100% ถ้าคนมอคนมาไหว